ฝากติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจช่อง bobastory ด้วยนะครับ
เชงแยงจ้องมองอย่างว่างเปล่าก่อนที่ใบหน้าของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและมืดลง ฉันเคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วฉันถูกเธอขายหน้าแต่นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับครู เขาเคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งและเคยสารภาพรักกับเธอด้วยความตื่นเต้นอย่างไรก็ตามเขาถูกอีกฝ่ายอับอายขายหน้าอย่างไร้หัวใจและเขารู้สึกละอายใจกับมัน เขาได้เก็บเหตุการณ์นี้เป็นความลับโดยที่แม้แต่โม่เสี่ยวก็ไม่รู้ตัวครูคนนี้รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร จริงเหรอเจิ้งหยางทำไมเธอไม่บอกฉันว่าโดนใครแกล้ง เมื่อได้ยินเขายอมรับโม่เสี่ยวก็ประหลาดใจและรีบถามเขา ฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังเจิ้งหยางส่ายหัวปฏิเสธที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่นี่เขามองไปที่ครูตรงหน้าเขาและพูดว่าท่านอาจารย์นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของฉันฉันไม่รู้ว่าคุณจะรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการชี้ทางหอกให้ฉัน ไม่เกี่ยวอะไรด้วย Zhang Xuan ส่ายหัวเรื่องนี้มันเกี่ยวกัน ทุกอย่างเกี่ยวกับมันเชงแยงสงสัยในคำพูดของเขาเล็กน้อย อกหักเกี่ยวอะไรกับ Zhang Xuan ที่นำทางเขา หอกของคุณเด็ดขาดและทรงพลังนี่ก็เหมือนกับบุคลิกของคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณมักจะพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมานี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนักรบควรเป็นเช่นนั้นพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ต้องกังวลตัวเองด้วยสิ่งเล็กน้อยจงเชียนมองไปที่เชงแยงอย่างสงบ อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่หลังจากประสบการณ์ทางอารมณ์ของคุณความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในตัวคุณคุณกลัวการถูกปฏิเสธและกลัวความอัปยศ มีความลังเลในหอกของคุณด้วยความมาลังเลเพิ่มเติมนั้นความแข็งแกร่งของคุณจะลดลงอย่างมาก คุณคุณคุณสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้จากหอกของฉันหรือไม่คุณบอกได้ไหมว่าฉันเคยอกหักคุณบอกนิสัยของฉันได้ไหม เจิ้งหยางตกใจ คำพูดของอีกฝ่ายไม่ผิดค่อนข้างจะถูกต้องเกินไปไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย บุคลิกของเขาตรงไปตรงมาและในอดีตนี้ทำให้เขาสามารถพุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญโดยไม่ต้องกลัวแต่เนื่องจากประสบการณ์ทางอารมณ์นั้นเขาเริ่มที่จะขี้อายและลังเลใจในทุกสิ่งที่เขาทำ เพื่อให้เขาสามารถบอกสิ่งเหล่านี้ผ่านหอกของเขาแม้กระทั่งความปวดใจเขามีดวงตาแบบไหนกันนะ เมื่อใดที่ครูที่น่าประทับใจเช่นนี้ปรากฏในสถาบันการศึกษา เขารู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า ก่อนหน้านี้เมื่อเขาไปเยี่ยมวังเจ้าอาจารย์หอกหมายเลขหนึ่งเพื่อขอให้เขารับเขาเป็นนักเรียนวังเจ้าบอกเพียงว่าเขายังไม่เข้าใจปมของวิถีหอกสำหรับเหตุผลเบื้องหลังนั้นเขาไม่สามารถบอกได้จริงๆอย่างไรก็ตามเพียงแค่มองเพียงครั้งเดียวชายตรงหน้าก็สามารถบอกได้ว่าเขามีอาการอกหักมาก่อนและทักษะของเขาหยุดนิ่งเนื่องจากบาดแผลทางอารมณ์จากเหตุการณ์นั้นความสามารถของครูคนนี้ในการแยกแยะแข็งแกร่งกว่าวังเจ้าหรือไม่ นี่เป็นปกติ Zhang Xuan ใช้มือท่าทางของผู้เชี่ยวชาญปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาหอกเป็นภาพสะท้อนของหัวใจถ้าใจไม่ชัดทักษะที่แสดงผ่านมันก็จะมืด ถึงแม้ว่าทักษะการใช้หอกของคุณจะสอดคล้องกันแต่ก็ให้ความรู้สึกราวกับว่ามีบางสิ่งปกคลุมอยู่บางสิ่งที่คุณไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่คุณไม่สามารถแยกจากคุณได้มองเพียงครั้งเดียวฉันสามารถบอกได้ว่ามันเป็นความสนใจอย่างแน่นอน นี้ คราวนี้ไม่เพียงแต่ใบหน้าของเจิ้งหยางจะพังแม้แต่ปากของโม่เสี่ยวที่อยู่ข้างๆเขาก็ยังเปิดกว้างจนสามารถใส่ไข่เข้าไปข้างในได้ เฮ้คุณเป็นของจริงเหรอ เพียงแค่ดูทักษะการใช้หอกของตัวเอง ก็สามารถบอกได้ว่าอารมณ์กำลังปกคลุมอยู่และไม่สามารถเข้าใจและไม่สามารถตัดขาดได้นี่ยังเป็นดวงตาของมนุษย์อยู่หรือเปล่า โม่เสี่ยวและเชงแยงจ้องมองกันและกันด้วยความไม่เชื่อในตาทั้งสองของพวกเขา ท่านอาจารย์ช่วยข้าดูด้วยได้หรือไม่ หลังจากตกใจโม่เสี่ยวก้าวไปข้างหน้าด้วยความปรารถนาบนใบหน้าของเขาไม่ว่า Zhang Xuan จะพอใจหรือไม่ก็ตามหอกในมือของเขาสั่นและเขาก็เริ่มเคลื่อนไหว เขาใช้ท่าเดียวกับเจิ้งหยางเพียงแต่พวกมันแข็งแกร่งกว่าและคล่องแคล่วกว่ามาก เพียงแค่ทักษะของเขากับหอกเขาก็ดีกว่าเจิ้งหยางจริงๆไม่น่าแปลกใจที่ครูวงเชาเลือกเขาไม่ใช่เชง แยง หลังจากลมกระโชกแรงโม่เสี่ยวดึงหอกของเขาและยืนตัวตรง เมื่อหอกเคลื่อนไปเขาก็เป็นเหมือนปีศาจที่บ้าคลั่งอย่างหาตัวจับยาก เมื่อความแข็งแกร่งของเขาล้นแม้แต่เทพเจ้าและวิญญาณก็ไม่กล้าเข้าใกล้เมื่อหอกหดกลับเขาก็ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น ด้วยการเคลื่อนไหวของมือและเท้าของเขานิสัยของเขาก็เปลี่ยนไป แม้ว่าเขาจะไม่ถือว่าแข็งแกร่งแต่เมื่ออยู่ที่นักสู้บันดาลเขาก็ถือว่าเขาเดินไปตามทางหอกได้ค่อนข้างไกล เธอท้องเสียถ้าจำไม่ผิดวันนี้เธอท้องเสียด้วยซ้ำ สายตาอันเงียบสงบของจองเชียนหันไปทางเขา อาตัวสั่นผ่านโม่เสี่ยวอาจารย์คุณบอกได้ไหมว่าฉันมีอาการท้องเสียจากหอกของฉัน เช่นเดียวกับที่อีกฝ่ายพูดท้องของเขาไม่ค่อยดีในวันนี้เขาเริ่มมีอาการท้องเสียตั้งแต่เมื่อวานวันนี้มันแย่ลงไปอีกและร่างกายของเขารู้สึกอ่อนแอ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขามากนักด้วยหอกในมือของเขาเขายังคงใช้ทักษะของเขาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แม้แต่ครูวังเจ้าก็ไม่สามารถหยุดยกย่องเขาได้ทว่าชายตรงหน้าเขาสามารถมองผ่านมันได้ในทันที ที่จริง เพื่อให้สามารถบอกอาการอกหักและท้องร่วงได้จากหอกของเขาดวงตาของเขาทำมาจากอะไร คุณต้องการให้ฉันแนะนำคุณหรือไม่ถ้าคุณต้องการก็ยอมรับฉันเป็นเจ้านายของคุณ Zhang Xuan มองดูพวกเขาอย่างสงบโดยไม่สนใจความตกใจของทั้งสองคน เพื่อให้สามารถบอกสภาพของทั้งคู่ได้อย่างง่ายๆทั้งคู่กำลังจะเป็นบ้าจากความตกใจถึงกระนั้นมันก็ดูไม่มีอะไรมากสำหรับเขา ความจริงก็เช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสองคนใช้ทักษะของพวกเขาห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ได้รวบรวมหนังสือเกี่ยวกับพวกเขาทั้งสองโดยอัตโนมัติและความปวดใจและท้องร่วงก็ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในรายการข้อบกพร่องของพวกเขาจงเชียนต้องดูและอ่านออกเสียงเท่านั้นไม่มีอะไรยากเลย ศิษย์เจิ้งหยางยินดีรับอาจารย์เป็นที่ปรึกษาของฉัน เจิ้งหยางคุกเข่าบนพื้นของฉันทันทีโดยไม่ลังเล เขาประทับใจ Zhang Xuan อย่างแท้จริง ด้วยสายตาแห่งการหยั่งรู้เช่นนี้การชี้นำของเขาจะธรรมดาได้อย่างไร อุ๊ยเมื่อเห็นว่าเจิ้งหยางยอมรับว่าเขาเป็นเจ้านายของเขาหลังจากที่เขาชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของเขาแม้กระทั่งก่อนที่เขาจะเริ่มแนะนำเขาจ้องเชียนก็พยักหน้าอย่างพอใจเขาหยิบเหรียญหยกที่แสดงถึงตัวตนใหม่ของเขาออกมาและพูดว่ายืนยันความสัมพันธ์ของเรา ใช่เจิ้งหยางหยดเลือดลงบนมันทันทีเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของโทเค็นโดยไม่ชักช้า ขั้นตอนจะเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว ในเมื่อตอนนี้คุณเป็นลูกศิษย์ของฉันแล้วฉันขอเสนอแนะนะหากคุณต้องการเป็นที่เคารพในความสัมพันธ์คุณต้องมีความแข็งแกร่งเพียงพอก่อนถ้าไม่มีกำลังอีกฝ่ายจะคิดว่าคุณเท่าเทียมกันได้อย่างไรดังนั้นอย่างแรกที่คุณต้องทำคืออย่าท้อแท้แต่ต้องเปิดใจและโฟกัสที่การฝึกฝนคุณต้องให้อีกฝ่ายรู้ว่าพวกเขาโง่แค่ไหนที่ปฏิเสธคุณคุณต้องใช้กำลังเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นณจุดนี้ Zhang Xuan ก็นึกถึงหนังสืออวดดีจากชาติก่อนของเขาและยิ้มอย่างแผ่วเบาแม่น้ำไหลย้อนกลับหลังจากสามสิบปีอย่ารังแกเด็กเพียงเพราะพวกเขายากจน อย่ารังแกเด็กเพียงเพราะว่าพวกเขาจนหรือ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นเจิ้งหยางรู้สึกแสบร้อนในอกของเขาเขารู้สึกกระวนกระวายใจจนหน้าแดงไปทั้งตัวและตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ในฐานะบุคคลที่เกิดในโลกนี้เจิ้งหยางจะได้ยินคำพูดเหล่านั้นได้อย่างไร ในทันทีนั้นการต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะสว่างขึ้น อารมณ์หดหู่ที่เขาระบายออกมาจากอกหักดูเหมือนจะเปล่งประกายราวกับเพชร ลองใช้ทักษะของคุณอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเขาแตกออกจากเปลือกของเขาอย่างไรจองเชียนก็แสดงท่าทาง ไม่เป็นอะไร ด้วยหอกในมือของเขาท่าทางของเชงแยงเปลี่ยนไปในทันทีโดยไม่พูดอะไรมันแตกต่างไปจากนิสัยของเขาก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง หอกของเขากวาดไปทั่วเมื่อรัศมีของเขาดังก้องพลังอันส่งพลังส่งผ่านหอกและกระจายแปรอบเขย่าห้องทั้งห้อง เป้ง ในตอนท้ายของกิจวัตรหอกเขาจะแทงแนวราบไปที่เสาหิน เสียงก้องกังวานและเส้นตัวเลขปรากฏขึ้น สองร้อยสามสิบห้า คิดว่าน่าจะสองร้อยสามสิบห้ากิโลกรัม ก่อนหน้านี้เมื่อเขาใช้กำลังเต็มที่มันก็แค่หนึ่งร้อยสิบแค่ตัวชี้ความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่า ขอบคุณคุณครู เมื่อเห็นตัวเลขความสงสัยในเจิ้งหยางก็หายไปเขาคุกเข่าลงบนพื้นในเวลานี้เขาเชื่อมั่นในความสามารถของครูก่อนหน้าเขาอย่างแท้จริง เหลือเชื่อ เมื่อมองไปที่ตัวเลขบนเสาหินโม่เสียวอดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อร่างกายของเขาสั่นสะท้าน เขามีความยินดีที่ได้พบครูที่ดีให้กับพี่ชายที่ดีของเขากระนั้นเขารู้สึกผิดหวังพร้อมกัน ก่อนหน้านี้เมื่อวังเจ้านำทางเขาความแรงของเขาเพิ่มขึ้นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทว่าครูที่อยู่ข้างหน้าเขาเสริมความแข็งแกร่งของเจิ้งหยางมากกว่าเท่าตัว ถ้าเพียงแต่เขารู้ว่าครูนิรนามผู้นี้น่าเกรงขามขนาดนั้นเขาก็คงไม่ต้องพยายามตามหาหวังเจ้าและจะยอมรับเขาทันทีว่าเป็นครูของเขา ในขณะนี้เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเกิดความสงสัยขึ้นในใจครูหอกที่น่าเกรงขามเช่นนี้จะไม่มีใครรู้จักได้อย่างไร เขาอดไม่ได้ที่จะถามอาจารย์ในเมื่อท่านรับเจิ้งหยางเป็นลูกศิษย์ของท่านเราขอเป็นเกียรติที่ได้รู้จักชื่อของท่านได้ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของเขาเจิ้งหยางก็มองดูเช่นกัน เขาประทับใจครูคนนี้มากแต่ณเวลานี้เขารู้ตัวว่าไม่รู้จักชื่อตัวเองด้วยซ้ำฉันคือ Zhang Xuan จ้องเชียนตอบกลับอย่างใจเย็น Zhang Xuan ชื่อนั้นฟังดูคุ้นๆนะ เมื่อได้ยินชื่อนั้นโม่เสี่ยวก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นมีบางอย่างเข้ามาในความคิดและดวงตาของเขาก็รีลงริมฝีปากของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะที่เขาถามฉันจำได้ ครูสอนขยะที่ทำคะแนนเป็นศูนย์สำหรับการสอบวัดคุณสมบัติครูของเขาเรียกว่า Zhang Xuan ดูเหมือนว่าครูคุณมีชื่อเดียวกับเขา เปล่าฉันเป็นขยะนั่น Zhang Xuan พยักหน้า อ่า เจิ้งหยางและโม่เสี่ยวกลายเป็นหิน